NO&LOW CODE Channel สวัสดีครับ มาต่อกันนะครับที่ GAS Library Tamotsu นะครับผมอ่าใน อี พี ที่แล้วนะครับ เราทำการ auth refresh ไปแล้วนะครับ แล้วก็ auth ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับโทเค็นนะ ค่อนข้างอ่าครบถ้วนดีแล้วนะครับผม มี auth refresh มี auth reauth นะ ก็ในส่วนของที่เป็น auth logout แล้วก็ refresh นะครับ body อ่ะ body เราใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า body นะครับ ซึ่ง อี พี นี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนนะครับ โดยผมจะไม่ใช้ body กับกับฟังก์ชันที่เป็นอ่าเกี่ยวกับ authent นะ ผมจะใช้ตัวแปรอื่นนะครับ ที่ชื่อว่า header นะ ผมจะใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า header ตัวแปรนี้นะครับอ่ะเป็นเสมือนการเก็บข้อมูลไว้ที่เกี่ยวกับพวก authent นะครับ ผมจะใช้เพื่อแยกจาก body นะครับ เพื่อเราจะไม่ปนกัน body จะเป็นข้อมูลที่เราอาจจะไปเอาไปบันทึกนะครับอ่าผมก็จะใช้เป็น header แบบนี้นะครับ header แบบนี้อ่าส่วนอ่า G token ผมจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น authorization นะ ซึ่งเขาจะมีมาตรฐานอยู่นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการหาก่อนนะครับอ่า header นะครับ authorization อ่ะ เนี่ยเขาจะเป็นมาตรฐานการส่งข้อมูลนะ ผ่าน header นะครับ จะเป็นตัวแปรนี้ ซึ่ง Google Apps Script เราไม่สามารถไม่สามารถใส่ header ที่เป็น header จริงๆ ได้นะครับ อันเนี้ยก็เลย fake ข้ออ่ะเอารูปแบบของเขามาใช้นะ เพื่อให้มันเป็นมาตรฐานนะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้ header authorize อ่ะ header authorization สำหรับ อี พี นี้ก็จะมาเปลี่ยนนะ เปลี่ยนให้มันเป็นมาตรฐานนะครับ ให้เป็นเป็นมาตรฐานสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ให้มันแยกออกจากกันนะครับ body ก็เอาไว้กับพวกฟังก์ชันที่มัน เป็นบันทึกเป็นล็อกอินเป็นอะไรที่เป็นส่งมาจากฟอร์มนะ ส่วนอันเนี้ยมันเอามาจาก local ไม่ได้เอาไปบันทึกเอาไว้เป็นการเช็คนะครับ ก็เลยต้องแยกจากกันสักนิดนึงนะครับ เพื่อในอนาคตเราอาจโปรเจกต์เราอาจจะใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะได้ไม่สับสนนะครับว่าเราควรใช้อะไรกับอะไรนะครับ นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวทำการลองล็อกอิน ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ทำการทดสอบก่อนนะ ทดสอบให้เรียบร้อยก่อนนะ เวลาเราเปลี่ยนแปลงอะไร Copy มา การวางลงไป เปิดแล้วก็ไปปิด ปุ๊บ ทำการทดสอบนะครับผม อ่าโอเค ฟังก์ชันทำงานปกตินะครับ ก็แปลว่าเราเปลี่ยนก็ไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับ เราเปลี่ยนก็แปลว่าไม่ได้กระทบอะไรมาก แล้วก็ทำงานปกตินะครับ แล้วก็ทำให้เราดูง่ายขึ้นด้วยนะครับ ว่าฟังก์ชันนี้มันทำเกี่ยวกับอะไรนะมี header อ่ามี body อ๋อ มาจากฟอร์มนะครับ อ่า มาจากฟอร์ม มาจากฟอร์ม อ๋อ อันเนี้ยมาจาก มาจาก header เอา header มาเช็คนะครับผม ก็ อี พี นี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม เช่นเคยครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีคำแนะนำอะไรดีๆนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ